ครับสวัสดีครับผู้ใดเข้ามาแล้วนะครับ สวัสดีครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับมื้อนี้นะครับสิพาพี่พาน้องนะครับมาเว้า กับข่าวนะครับที่หลายๆคนสิได้ยินอยู่ช่วงนี้ก็คือ มีการนำเข้านะครับจะมีการอนุมัตินะครับให้มีการนำเข้างัวนะครับตาม งัวจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับจากพม่านะครับ ตามเงื่อนไขเพิ่นว่า นำเข้าได้ตามเงื่อนไขเพิ่นว่าจั่งซี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับจาก หลายๆแหล่งข่าวเนาะ จากหลายๆแหล่งข่าวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดนี้ก่อนนะครับ ผู้ใดเข้ามากะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดแชร์ให้ผมแน่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ กดแชร์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็แชร์ก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมแชร์ก่อนนะครับเพราะว่า เป็นหยังจังมาเว้าเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันน่าส่งผลกระทบนะครับส่งผลกระทบกับ เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวของเรานะครับคือมันกระทบโดยตรงนะครับมันกระทบโดยตรงสวัสดีครับนะครับคุณ ประสันนะครับเท้าประนะครับนักการเมืองคือพ่อค้าและนายทุนตัวนี้ผมก็คิดว่าอยู่นะครับเพราะว่า เดี๋ยวค่อยอธิบายเนาะเดี๋ยวค่อยอธิบายเดี๋ยวให้ผมแชร์ก่อนนะครับเพราะว่าผมกำลังเปิดไลฟ์มากนะครับเดี๋ยวผมให้ผมแชร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมแชร์ ผ่านเฟซก่อนนะครับ ประกาศทาพี่ทาน้องมันเขามาเบิ่งนำนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่า คันเพิ่นอนุมัติแล้วนะครับปัญหามันสิเกิดหยังกับเฮาแน่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับผู้ใดมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวรุทธนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ จริงๆมันก็ สำหรับข่าวเนาะ เว้าเริ่มต้นก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจาก จริงๆเราก็มีชะลอการนำเข้านะครับการนำเข้างัวจากพม่านี่ฮอดวันที่15พฤษภาคมเมื่อกี้นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เราที่นี่พอหมดปุ๊บนะครับก็จะมีการประชุมนะครับประชุมก็คือสิเอาจังไดดีนะครับเอาจังไดดีในการนำเข้านะครับพ่อแม่พี่น้องครับจากการชะลอวังหันนะครับพวกฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งนะครับที่เพิ่นว่าจะนำเข้าเนี่ยนะครับก็ให้เหตุผลว่าคือมีการชะลอมาตั้ง15เดือนแล้วนะครับแต่ว่าราคางัวก็บ่เห็นดีขึ้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ราคางัวก็บ่เห็นดีขึ้นนะครับเพิ่นก็เลยอยากนำเข้างัวนะครับเพิ่นให้เหตุผลว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ งัว พม่านะครับเวียดนาม แล้วก็จีนอยากได้นะครับเพิ่นว่าจังซั่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ บัดนี้นะครับมันก็จะมี2ฝ่ายนะครับแต่ว่ามื้อนี้นะครับผมก็ขอชื่นชมนะครับทาง สมาคมผู้เลี้ยงโคเนื้อแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อการร่วมตัวกันนะครับแล้วก็ไปคัดค้านนะครับคัดค้านการนำเข้านะครับโดยการคัดค้านโดยให้เหตุผลว่างัว ซุมื้อนี้นะครับราคางัวมันก็ตกต่ำอยู่แล้วนะครับคันเป็นการเพิ่มเอางัวเพิ่มเข้ามานะครับมันก็สิเฮ็ดให้ ราคางัวน่ะตกต่ำไปอีกนะครับแล้วก็มาแย่งตลาดจากคนไทยนะครับ มาแย่งตลาดก็คือ หลายๆคนนะครับหลายๆคนนะครับที่เป็นระดับผู้นำผู้บริหารเนี่ยแหละครับเพิ่นก็เว้าถึงว่าตอนนี้ก็คืองัวประเทศไทยมันล้นนะครับ มันล้นตลาดอยู่นะครับเฮ็ดให้มันเกินความต้องการ ของ ผู้บริโภคนะครับหรือว่าของการส่งออกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่า ในมื้อนี้นะครับมันก็ดูคัดขาดอยู่นะครับในเมื่องัวที่มันล้นตลาดอยู่เป็นหยังเขาจะเพิ่มจำนวนงัวเข้ามานะครับซึ่งการเอาเข้ามานะครับมันบ่แม่นว่า มันเป็นผลดีนะครับจริงๆมันก็เป็นผลดีกับกลุ่มนายทุนนะครับกลุ่มนายทุนนะครับที่เพิ่นสามารถเอางัวเข้าได้เอางัวเข้ามาแล้วก็เพิ่นสามารถส่งออกได้นะครับก็คือประโยชน์มันขึ้นอยู่กับนายทุนว่าง่ายๆซะนะครับคือผมเนี่ย ผมก็เป็นเกษตรกรคนหนึ่งพอผมเป็นคนเลี้ยงงัวเป็นอย่างผมจะออกมาบอกว่าผมเป็นคนเลี้ยงงัวคือกันแล้วก็ผมใกล้ชิดกับคนเลี้ยงงัวนะครับผมไปถ่ายคลิปเนี่ยไปอยู่กลางทุ่งนาไปอยู่ในฟาร์มจังซี่นะครับผมรู้ว่า เกษตรกรคนเลี้ยงงัวซุมื้อนี้ มีความลำบากส่ำใดนะครับมีความลำบากส่ำใดเพราะว่าการเฮ็ดฟาร์มนี่ฟาร์มหนึ่งนะครับการเฮ็ดฟาร์มการเลี้ยงงัวนะครับถือว่าเป็นงัวยืนโล่งเนี่ย ค่าใช้จ่ายมีซุมื้อนะครับแล้วก็กว่าจะมาเป็นฟาร์มกว่าจะมาได้มาแต่ละอย่างเนี่ย มันแลกด้วยเงินมาทั้งนั้นนะครับยิ่งมาเป็นราคาตกต่ำนะครับฟาร์มใหญ่เนี่ยผมเคยขัดเขาไปคุยเนี่ย ช่วงวิกฤตหนักๆเนี่ยเคยขายงัวแม้กระทั่งกิโลละ50 บาทนะครับขายเพื่อสิเอามาเลี้ยงงัวที่มีอยู่นะครับ เพิ่นเว้าถึงขนาดนั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ คุณประสันเทาปลักเนี่ยเพิ่นว่าข้าราชการคือผู้ <laughs> เอาจริงๆเขา ก็ เอา สำหรับคนที่ฟังอยู่ที่มาคุยอยู่นะครับมีความคิดเห็นจังไดนะครับกับเรื่องนี้นะครับกับเรื่องการนำเข้างัวนะครับกับการนำเข้างัวเอา สวัสดีครับบ่าวรุทธนะครับคุณไพฑูรย์นะครับศรีคลังนะครับสวัสดีครับ มีความคิดเห็นจังใดนะครับว่าการนำเข้างัวจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันสิสร้างผลดีหรือผลเสียให้กับเฮานะครับผมก็ขอความคิดเห็นนะครับแล้วก็มันก็เป็นโชคดีเนาะเดี๋ยวผมสิเว้าต่อเหตุการณ์เนาะเหตุการณ์มันยังบ่ทันจบ เดี๋ยวผมสิเว้าต่อนะครับเมื่อมีการยื่นไปแล้วนะครับก็มีการคุยกันนะครับผมก็ติดตามข่าวผมก็เว้าตามข่าวนี่แหละ นะครับมันกับเพิ่นก็มีการติดตามนะครับผมก็ขอชื่นชมนะครับ สมาคมผู้เลี้ยงโคเนื้อนะครับเพิ่นก็ยื่นคัดค้านเนี่ยมันก็มีหลายสมาคมเด้พี่น้องบ่แม่นว่าไปแบบผู้เดียวเด้ทั้งสมาคมเลี้ยงงัวบีฟมาสเตอร์นะครับ เลี้ยงงัวบราห์มันนะครับ หลายๆสมาคมนะครับเพิ่นก็ไปยืนร่วมตัวกันยื่นคัดค้านนะครับคัดค้านการนำเข้านะครับให้ชะลอไปก่อนนะครับจริงๆแล้วข่าวงัวก็กำลังดีได้พี่น้องนะครับงัว กำลังแรงขึ้นนะครับมื้อนี้นะครับมีการซื้อขายงัวอยู่ที่ 75-80 บาทนะครับงัวที่มีเป็นวัวอ้วนเด้นะครับงัวอ้วนที่มีน้ำหนัก500กิโลขึ้นไปนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็เป็นข่าวดีนะครับแล้วก็ผมได้คุยกับฟาร์มใหญ่เพิ่นก็ว่าอีก2เดือนเนี่ยมันน่าจะทะลุ90 บาทเพราะว่าเป็นงัวอ้วนขาดตลาดอย่าง หนักนะครับงัวอ้วนนี่ไม่มีวัวอ้วนเลยประเทศไทยไม่มีใคร บ่มีผู้ใดเลี้ยงงัวขุนตอนนี้นะครับเกิดผลกระทบค่อนข้างที่จะวงกว้างนะครับแต่ว่าผมก็อยากให้มันเกิดวิกฤตอยู่ดอกให้เป็นงัวมันแพงแพงสินะครับผมก็อยากให้มันเกิดวิกฤตนะครับ ให้งัวมันแพงนะครับเดี๋ยวเราวกมานะครับวกมาเรื่องงัวนำเข้าต่อนะครับเรื่องงัวนำเข้าเนี่ยเรื่องงัวนำเข้านี่มันเป็นปัญหานะครับพ่อแม่พี่น้องครับหลายๆคนว่ามันปัญหาจังใดบ่หลุดนะครับปัญหาก็คือหนึ่งหลักเป็นการแย่งตลาด นะครับแย่งตลาดของคนส่วนมากนะครับคนส่วนหลายเกษตรกรตัวเล็กตัวน้อยเท่าเนี่ย เลี้ยงงัวหาตัว10ตัวเนี่ยนะครับเกิดก็คือจะส่งผลกระทบอย่างหนักเลยนะครับผู้ที่ได้ผลประโยชน์ก็คือหลายๆคนเข้าใจก็คือจะเป็นพวกกลุ่มนายทุนนะครับสามารถนำงัวเข้ามาได้แล้วก็ส่งออกนะครับเมื่อการนำงัวเข้ามาเนี่ยมันบ่ได้นำแต่งัวเข้ามานะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพราะว่าเมียนมาหรือว่าพม่าเนี่ยการปศุสัตว์เพิ่นบ่ค่อยดีคือบ้านเฮาเด้ นะครับ การนำงัวเข้ามาเนี่ยบ่ได้นำเข้างัวทั้งโรคระบาดต่างๆนะครับที่เพิ่นบ่สามารถ ควบคุมได้นะครับมันก็สิมานำสัตว์นำงัวนั่นแหละนะครับมันก็สิมาแพร่กระจายคันมาแพร่กับแพร่นำกันนะครับแต่ว่าคันได้ขายได้กำไรนี่มันได้กลุ่มเดียวที่ได้กำไรได้ผลประโยชน์ก็คือจะเป็นพวกนายทุนนะครับที่เพิ่นสามารถเอาเข้ามาได้ นะครับแต่ว่าสร้างความเดือดร้อนบ่เดือดร้อนทั่วประเทศนะครับเพราะว่าคนเลี้ยงงัว5ตัว10ตัวนี่คือแทนที่เฮาสิได้กลุ่มนายทุนนายฮ้อยนายห้างนี่เพิ่นสิได้แล่นมาซื้องัวนำเฮา คือเป็นอยู่เนี่ยเพิ่นกับสั่งเอาเลยยกโทรศัพท์ผมขอ3พ่วงนะคนนี้อีกเจ้านึงมาผมขอ2พ่วงนะอีกเจ้านึงมาผมขอ 3-4 พ่วงนะ เขาก็ซื้อขายกันโดยที่บ่ผ่านเกษตรกรนะครับ เพราะว่าหยังเพราะว่าการนำเข้ามันสามารถนำเข้าได้แล้วก็งัวประเทศเมียนมาเนี่ยบ่ฮู้ว่ามันไหลมาจากไสแน่นะครับ ไหลมาจากศรีลังกาหรือบ่ไหลมาจากอินเดียหรือบ่หรือว่าไหลมาจากไสเนี่ยมาปลายทางเนี่ยเพื่อจะผ่านประเทศไทยเพื่อจะไปปลายทางต่างประเทศอื่นๆนะครับอันนี้คือมันเป็นปัญหานะครับเป็นหาเป็นหยังเฮาจังมาคัดค้านเกษตรกรมื้อนี้เพิ่นพร้อมใจกันแชร์นะครับ แชร์ว่าทุกคนนี่คัดค้านบ่อยากให้มีการนำเข้า นะครับบ่อยากให้มีการนำเข้าเพราะว่ามันบ่ได้ส่งผลดีกับเฮา นะครับมันบ่ได้ส่งผลดีกับเกษตรกรเลยการเป็นการนำเข้าเนี่ยเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรส่วนมากของประเทศเนี่ยมื้อนี้คงสิบ่มีผู้ใดสิมานั่งคัดค้านแม่นบ่ นะครับอันนี้ผมเว้าในผมเป็นเกษตรกรคนหนึ่งนะครับมื้อนี้บ่าวรุจจั่งใดจั่งบ่เป็นกลางแท้เพิ่นว่าคือบ่เว้าให้สองฝ่ายเนี่ยจริงๆผมเว้า ในนามผมเป็นเกษตรกรสวัสดีครับเพิ่นว่าบ่าวรุจว่า คุณไพฑูรย์ศรีคลังนะครับเพิ่นว่า ผมว่างัวไทยก็เยอะนะครับแล้วทำไม พ่อค้าถึงนำเข้าบ่าวรุจนะอย่างที่ผมบอกผมเว้าไปนะครับอย่างที่ผมเว้าไปนะครับว่าเป็นหยังจังนำเข้าก็คือเป็นกลุ่มนายทุนนี่แหละนะครับกลุ่มนายทุนนี่ที่เพิ่นสามารถนำเข้าแล้วก็ซื้อขายกันได้นะครับซื้อขายกันนะครับซื้อขาย ไปยังต่างประเทศนะครับ จริงๆก็งัวไทยก็สามารถเฮ็ดได้ นะครับผมว่าเฮาก็นายทุนนี่ก็มาซอยพัฒนางัวไทยถึงแม้จะได้กำไรไม่เยอะเหมือนวัวพม่านะครับแต่ยังไงคุณก็ได้ซอยประเทศได้ซอยเกษตรกร นะครับได้ซอยเกษตรกรเพื่อที่จะให้เกษตรกรเนี่ยที่เกิดภาวะงัวตกต่ำอยู่นี่งัวมีราคาเพิ่มมากขึ้นนะครับตัวนี้ผมว่าน่าจะมาซอยกัน น่าจะมาซอยกันเนาะนะครับผู้ใดความคิดเห็นว่าจังไดแน่นะครับกะ ขอความคิดเห็นนะครับว่าความคิดเห็นจังไดเนี่ยจริงๆแล้วมื้อนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องก็สามารถที่จะคัดค้านได้คือกันนะครับ ก็พยายามแชร์ในแนวที่เขาคัดค้านนะครับ เฮาสิเป็นหนึ่งกระบอกเสียงนะครับว่าเฮาเลี้ยงงัวคือกันนะครับ เฮาก็บ่อยากให้นะครับให้เป็นพลังโซเชียลนะครับเพื่อที่จะให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเข้าใจนะครับว่า กว่าเฮาจะได้เลี้ยงงัวนี่ เฮาบ่แม่นว่าบางคนนี่เป็นหนี้เป็นสินเด้พี่น้อง เป็นหนี้เป็นสินในเพราะว่าการเลี้ยงงัวนะครับกู้เงินมาซื้องัวพอสิได้ขายงัวก็ราคาตกต่ำพอกำลังสิดีแน่นะครับมีการส่งออกงัวได้แน่เอาก็จะ เอานำเข้างัวพม่าขึ้นมาอีก นะครับอันนี้คือวงจร ว่าเป็นหยังงัวเกษตรกรคนเลี้ยงงัวคือบ่ได้ คือชีวิตบ่ได้ดีขึ้นนะครับบ่ได้ดีขึ้นเพราะว่าจริงๆการเลี้ยงงัวเนี่ยมัน ก็ดีนะครับแต่ว่าตลาดมันเป็นหยังจะบ่ดีขึ้นอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับก็ขอพลังโซเชียล นะครับให้ซอยกัน แชร์เรื่องนี้นะครับแชร์เรื่องที่ เฮาคัดค้านนะครับเฮา บ่อยากให้มีการนำเข้างัวนะครับ บ่อยากให้มีการหลายๆคนก็สิมองว่าจั่งซี้เอาแล้วการนำเนื้อ จากออสเตรเลียเข้ามาล่ะ เกิดถามเนาะ ซอยกันคัดค้านเนี่ยครับแม่นแม่นแม่นครับแม่นอันนี้นะครับสวัสดีครับไม่อยากให้เอาเข้ามาคัดค้านค่ะแม่นครับแม่นแม่นแม่นครับผมก็ คิดว่าเราควรจะคัดค้านนั่นแหละครับคันเป็นคนเลี้ยงงัวเป็นคนไทยเนี่ย เราก็บ่อยากให้เพิ่นมาแย่ง พื้นที่การตลาดจากเราว่าง่ายๆซะ จริงๆมันก็ เป็นสิทธิ์ของเราเนี่ยแหละครับที่ว่าเฮาต้องการขายงัวนะครับเราอยากขายได้นะครับเราอยากขายได้ เราอยากขายงัว คนไทยเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านก่อนเด้อครับเด้อเพิ่นว่า นายทุนตัวดีนะครับทำว่าไทยตกต่ำแต่เอาคนไปแม่นครับผม <laughs> จริงๆเขาต้องซอยกันครับเขาต้องซอยกันเขาต้องซอยกัน อนุมัตินำเข้ากรมปศุสัตว์ต้อง เตรียมวัคซีนนะครับเตรียมวัคซีนเตรียมยารักษาโรคนะครับ เพราะว่าโรคแถมมากับงัวแม่นครับมันบ่คุ้มมันคุ้มแล้วบ่จังซี่ มันคุ้มแล้วบ่ จริงๆเพิ่น ก็ต้องรับคำสั่งมาอีกทีหนึ่งแหละครับว่าอนุมัติหรือบ่อนุมัติแต่ว่าจริงๆเดี๋ยวผมจะ ก็ยังบ่ได้อนุมัติโดยตรงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ พอมีการยื่นใบนะครับยื่นคัดค้านจาก สมาคมผู้เลี้ยงโคนี่นะครับเพิ่นก็ให้สองฝ่ายเนี่ยไปหารือนะครับสิตกลงกันวันที่21เนี่ย21พฤษภานะครับ สิมีการประชุมอีกเทื่อนึงนะครับประชุมอีกเทื่อนึงนะครับว่าการนำเข้าเนี่ยคุ้มค่าหรือบ่คุ้มค่าหรือว่าจังไดแน่นะครับรอวันที่21อีกเด้อครับเด้อตัวนี้ วันที่21นะครับ21รอเบิ่งนะครับรอเบิ่งวันที่21ผลสิออกมาเป็นจังไดนะครับแต่ว่า คือแน่นอนแหละนะครับคันนำเข้าได้นะครับผลกระทบเนี่ยก็ต้องกระทบกับเกษตรกรผู้เลี้ยงงัว รายย่อยนะครับ บอกเลยว่าคือเป็นรายย่อยนะครับแล้วก็ งัวในตลาดในห้างในห้อยเนี่ยสิเคยเอาหลายๆเนี่ยก็ต้องลดจำนวนนะครับเพราะว่าหยังเพราะว่า มันเป็นงัวโค้งเนาะส่วนมากในห้างเพิ่นมานี่เพิ่นก็อยากได้งัวอ้วนนี่แหละล่ะบ่มีงัวอ้วนเพิ่นก็เลยซื้องัวโค้งไปนะครับคันว่าอนุมัติผ่านปุ๊บนะครับจากการต้องไปหาซื้องัวตามตลาดเนี่ยมันก็จะ มีทางเลือก เพิ่นสามารถคือผมมานะครับ ยกหูโทรขึ้นเอาตามนายทุนต่างๆเอา2พ่วงเอา3พ่วงเอา4พ่วงเอาหยังก็ว่ากันไปแล้วก็ขนส่งผ่านบ้านเราไปเลย นะครับตัวนั้น คือการแย่งตลาดให้ผมเว้าให้พ่อแม่พี่น้อง มองง่ายๆนะครับมองง่ายๆว่า คันนำเข้ามันก็สิเป็นจังซี่แหละ นะครับมันก็สิเป็นจังซี่แหละเฮ็ดให้งัวเฮาเนี่ย เฮาผลิตงัวออกมาเนี่ยเฮาแฮ่งมันแฮ่งตกต่ำอยู่แล้วนะครับมันแฮ่งสิตกต่ำไปอีกนะครับเพราะว่าแทนที่เฮาเอาไปขายตลาดนัดมันก็ยังพอระบายออกได้ช่วงนี้มันเป็นการระบายงัว นะครับมันเป็นการระบายงัวที่หลายๆคนสิได้เบิ่งคลิปเนาะนะครับว่างัวมันกำลังดีขึ้นดีขึ้นอีหลีครับพ่อแม่พี่น้องครับงัวโค้งตัวผู้เนี่ย งัวโค้งตัวผู้นี่ราคาดีขึ้นอีหลีนะครับดีขึ้นอีหลีราคาขึ้นประมาณตัวละ 2,000 บาทคนได้ครับ จากเคยที่ซื้อ 12,000 กับ40,000 14,000 15,000บางตัวขึ้นไปถึง 3,000 นะครับแล้วก็งัวใส่ใหญ่นะครับงัวใส่ใหญ่ก็สิขายดีนะครับที่ขายบ่ได้นี่ ส่วนหลายนะครับก็จะเป็นงัวแม่นะครับงัวแม่กระโดนนะครับ งัวแม่ลูกอ่อนจังซี่นะครับงัวน้อยงัวรุดใส่นะครับที่ขายบ่ได้เพราะว่า ต้องเข้าใจว่าปัจจุบันนี่ คนซื้องัวเลี้ยงบ่มีนะครับเฮ็ดให้งัวเลี้ยงราคาตกต่ำ นะครับแต่ว่าคันเป็นงัวเนื้องัวใส่ใหญ่นะครับก็ยังพอขายได้นะครับ มื้อวันเสาร์วันหันนะครับตลาดวรินทร์ชำรามจังหวัดอุบลเนี่ย งัวเบิดตั้งแต่2 โมงเช้านะครับปกตินี่4 โมงนะครับ4 โมงเช้านี่ยังมีคึกคักอยู่นะครับแต่ว่ามื้อนั้นก็คือทั้ง ภาคกลางเนาะงัวลงภาคกลางนี่ก็หลายนะครับพ่อค้าในห้างภาคกลาง แล้วก็ในห้างเวียดนามในห้างเขมรนะครับมาแย่งกันซื้องัวบ้านเฮานะครับก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ดีที่บ่ค่อยได้เห็นนะครับที่ โดนแห้งนะครับกำลังมาเกิดขึ้นอีกนะครับ หลังจากสงกรานต์มันเนี่ยจะเห็นเด่นชัดเลยนะครับว่างัว กับควายเป็นที่ต้องการของพ่อค้าค่อนข้างที่จะหลายนะครับ อ้าว ตัวนี้ล่ะมื้อนี้มาเว้าประมาณนี้นะครับมาเว้าประมาณนี้นะครับมาเว้าประมาณนี้แล้ว ว่าให้พ่อพี่น้องนะครับซอยกันนะครับเป็นหูเป็นตานะครับอย่าให้มีการนำเข้างัวนะครับมาอย่างตลาดนะครับคัน ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นนะครับว่ามีการแชร์หลายนะครับมีการแชร์มีการ กระทบกับเกษตรกรหลายนะครับก็จะเฮ็ดให้ เฮ็ดให้เพิ่น เปลี่ยนใจเนาะเปลี่ยนใจเพิ่นก็ต้องน่าเปลี่ยนใจล่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือเกษตรกรเป็นคนเลี้ยงงัวนะครับ แม่นครับสงสารเกษตรกรสงสารผมคือกันผมก็เลี้ยงงัวราคางัวบ่ดีเลยนะครับราคางัวบ่ดี นะครับกับพยายามหาแนวทางเนาะอย่างซุมื้อนี้อย่างที่ผมไปนี่ก็จะเห็นว่า งัวพรีเมียมนะครับงัวพรีเมียมนะครับเป็นงัวที่ ตอนนี้ขายดีแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดค่อนข้างที่จะสูงนะครับแล้วก็ เป็นยังราคาสูงตัวหนึ่งตก 7-8 หมื่นคันพ่อแม่พี่น้องหันมาเลี้ยงพรีเมียมก็สิดีคือกันนะครับเพราะว่าราคาบ่ตก นะครับราคาบ่ตกส่วนงัวเนื้องัวหยังก็ราคากำลังปรับดีขึ้นนะครับดีขึ้นเรื่อยๆ วันนั้นบ่าวรุทไลฟ์สดที่ หน้าประชุมเลยคัดค้านยื่นหนังสือรัฐมนตรี อนุทินครับบ่าวรุทกระทบทั้งประเทศแม่นครับแม่นครับก็เป็นกำลังใจให้สมาคมเพราะว่า ทางสมาคมผู้เลี้ยงโคเนื้อนะครับ เพิ่นก็ไปประชุมคือกันวันที่21นี้นะครับประชุมเหมือนกันครับผม ไปประชุมคือกันเพิ่นไปประชุมคือกันเพิ่นก็เตรียมเรื่องนะครับไปหารือกันนะครับก็มีอยู่2ฝ่ายที่ผมว่านั่นแหละฝ่ายเพิ่นสิอยากนำเข้ากับฝ่ายเกษตรกรตัวแทนเกษตรกรก็คือสมาคมนะครับสมาคมก็น่าจะมี สื่อมวลชนนะครับอย่างหลายๆสื่อนะครับเพิ่นเข้าไปอยู่แล้วล่ะนะครับเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเป็นเรื่องที่ผลกระทบทั่วประเทศนะครับกับสำหรับเกษตรกรคนเลี้ยงงัว ทั่วประเทศเลยนะครับที่ส่งผลกระทบ นะครับบ่แม่นว่าแต่ผู้หนึ่งผู้เดียวนะครับภาคอีสานนี่ทั้งภาคเลยนะครับแล้วก็ภาคใต้นะครับภาคกลางนะครับแล้วก็ทั้งเหนือนะครับคนใดมีงัวก็คือผลกระทบแน่นอนนะครับเพราะว่าแทนที่เขาสิได้ขายมันก็บ่ได้ขายจังซี่นะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ข่าวดีข่าวดีข่าวหนึ่งนะครับข่าวดีข่าวหนึ่งก็คือ ศรีสะเกษนะครับศรีสะเกษเพิ่น มีงบที่จะเฮ็ดโรงเชือดนะครับโรงตัดแต่งนะครับ บ่สำหรับ เอื้อ เขาเอิ้นหยังเนาะบริการบ่ คันโครงการนี้แล้วนะครับก็จะเฮ็ดให้เกษตรกรโซนภาคอีสานภาคตอนล่างนี่นะครับสะดวกสบายขึ้นนะครับในการเชือดนะครับโดยที่ได้โรงเชือดมาตรฐานโรงตัดแต่งที่มาตรฐานนะครับพี่น้องสมมติว่าอยากเปิดเคียงเปิดหยังมันก็จะง่ายขึ้นนะครับง่ายขึ้นแนวใดก็คือเขามีโรงเชือดมาตรฐานพ่อแม่พี่น้องก็แค่เอางัวพ่อแม่พี่น้องเข้าไปในโรงเชือดนะครับเสียค่าบริการให้เพิ่นนะครับแล้วก็จะได้งัวออกมานะครับโดยการ สามารถเอาไปจำหน่ายได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็ แล้วก็ มันจะเฮ็ดให้ช่องทางการตลาดการจำหน่ายเพิ่มขึ้นนำล่ะพ่อแม่พี่น้องครับ เพราะแม่นหยังเพราะว่าคันเป็นโรงเชือดแล้วนะครับมีโรงเชือดแล้วนะครับก็ อาจจะมีการ ให้หอการค้าของจังหวัดนะครับเป็นตัวเป็น แม่งานในการจัดจำหน่ายในการพ่อแม่พี่น้องก็ผลิตเนื้อ งัวออกมานะครับแล้วก็ส่งเข้าโรงเชือดนะครับแล้วก็หอการค้าเพิ่นก็รับไปจำหน่ายตัวนี้คือโครงการคร่าวๆนะครับแต่ว่าโครงการน่ะสำหรับการเฮ็ดโรงเชือดน่ะกับโรงแต่งน่ะมีอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็หาพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับที่บ่ ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ต่อชุมชนนะครับในตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับคันเป็นไปได้นะครับศรีสะเกษเพิ่นก็สิเป็น ถือว่าเป็น center เลยล่ะนะครับเป็น center เป็นแม่ข่าย ที่สามารถรองรับงัวนะครับของเกษตรกรภายใน จังหวัดแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงได้นะครับอันนี้คือข่าวดีเด้อข่าวดีข่าวดี เป็นกำลังใจให้บ่าวรุทธเด้อครับติดตามเรื่อยๆโอ้ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณเด้อครับเด้อ เนาะขอบคุณขอบคุณก็หวังว่างัวสิดีขึ้นนะครับแต่ว่าตามที่ไปทายก็ดีขึ้นแล้วล่ะครับดีขึ้นดีขึ้นอีหลีนะครับก็รู้สึกว่า อนาคตข้างหน้าตามที่คุยกับฟาร์มอย่างที่เล่าไปนะครับเพิ่นว่าอีก2เดือนก็น่าจะทะลุ90นะครับก็รอเบิ่งนะครับเพราะว่างัวอ้วนงัวขุนขาดตลาดนะครับอันนี้คือข่าวดี สำหรับคนเลี้ยงงัวนะครับมีเรื่องหยังซักถามบ่นะครับ มีเรื่องอะไรที่จะ ซักถามไหมนะครับพ่อพี่น้องครับมื้อนี้ก็รู้สึกว่าจะเอาเรื่องนี้ล่ะเป็นหลักนะครับอยากให้พ่อพี่น้องใส่พลังโซเชียลนะครับ ให้มันถึงผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนะครับว่าเรื่องนี้คันอนุมัติแล้วนะครับความเดือดร้อนของเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนี่ มันสิเกิดขึ้นแน่นอนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้ มีคันบ่มีผมสิขออนุญาตจบไลฟ์นะครับเด้อนะครับ ขออนุญาตจบไลฟ์นะครับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนมื้ออื่นนะครับก็คงจะ ไปอัปเดตราคานะครับราคางัวให้พี่ให้น้องนะครับ เบิ่งนะครับฟังนำกันว่างัวร้อยนี่ร้อยนี่ดีจังไดแล้วก็ บ่รุดเพิ่นว่าคือบ่ทายงัวหลายๆแหน่จริงๆนี่ใจผมนะผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องรู้จักนายห้าง เป็นหยังจังสัมภาษณ์นายห้าง ไปสัมภาษณ์นายห้างคือบ่สัมภาษณ์คือช่องอื่นอุ้ยงัวนู่นนี่ผมบ่ได้ไปขายงัวผมบอกผมบ่ได้ไปขายงัวให้เกษตรกร ผมอยากให้เกษตรกรเนี่ยเบิ่งผมแล้วก็รู้จักนายห้าง มีงัวอยู่โอ้ยอยากหาโทรหานายห้างคนนั้นคนนี้ว่า เพิ่นซื้อบ่เขียงนั่นเขียงนี่เพิ่นซื้อบ่ตัวนี้คือผมนะ ว่าเป็นหยัง บ่าวรุทธจังสัมภาษณ์ในห้างจังสัมภาษณ์เขียงบ่ให้เบิ่งงัวเนี่ยผมให้เบิ่งแต่ว่าเพิ่นขายเนี่ยเพิ่นขายร้อยนี่ร้อยนี่เพิ่นขายจักบาทคันสนใจก็โทรสอบถามเพิ่นอันนั้นก็ได้คือกันนะครับอันนี้คือแนวทางนะครับในการ ไปออกสัมภาษณ์ของผมนะครับผมจะบ่ได้คือช่องอื่นเด้ช่องอื่นเพิ่นสิสัมภาษณ์เพิ่นก็สิเบิ่งให้เบิ่งงัวเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เป็นตาซื้อบ่นู่นนี่นั่นเนาะคันเบิ่งเปรียบเทียบกันนี่ช่องบ่รุดนี่ ส่วนมากก็จะถามว่าขายเท่าใดละตัวนี้ขายไปเท่าใดร้อยนี่พ่อในห้างนี่มาแต่ไส มาแต่ภาคกลางในห้างนี่มาแต่ไสมาแต่เขียงใด ซื้อเท่าใดมื้อนี้ในห้างเขียงนี่ซื้อเท่าใดมื้อนี้ ตัวนั้นคือผมเองนะครับเพราะว่าอย่างผมอยากให้คนเบิ่งเนี่ย รู้จักในห้างรู้จักมีช่องทางการขายเอาคันมีว่า3 4 5ตัวอยู่สิมาซื้อนำผมได้บ่ครับหรือว่าผมอยากขายให้ผมจะไปขายให้อยู่ไส ประมาณนี้ เนาะอันนี้คือเป็นหยังจังสัมภาษณ์ในห้างหลายๆคนสิบ่เข้าใจหลายๆคนสิคิดว่าเอ๊ะเพิ่นคือบ่ถ่ายงัวหลายๆแหน่ถ่ายอันนี้หลายๆแหน่ ราคางัวพอจะขึ้นเดือนไหนคะคิดว่าขึ้นนะครับคิดว่าขึ้นตามที่ไปสัมภาษณ์ก็เริ่มขึ้นงัว แต่ว่ายกเว้นที่งัวเลี้ยงนั่นแหละครับเพราะว่ามัน คนบ่ค่อยเลี้ยงงัว คนบ่ค่อยซื้องัวเลี้ยงมันก็เลยเฮ็ดให้งัวเลี้ยงราคาตกต่ำนะครับแต่ว่างัวเนื้อน่ะขายดีนะครับงัวเนื้อ ว่างๆผมจะโทรหาเด้อครับบ่าวรุทธปรึกษาบ่าวรุทธครับผมยินดีครับผม ยินดียินดียินดีครับผมยินดี ยินดีนะครับยินดีนะครับเอาสรุปง่ายๆนะครับว่ามื้อนี้นะครับสรุปง่ายๆมื้อนี้ที่ขึ้นมาไลฟ์สดเนาะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ซอยกันนะครับซอยกันคัดค้านนะครับซอยกันคัดค้านโดยการนี่แหละแชร์นะครับแชร์คัดค้านนี่แหละครับว่าเฮาบ่ต้องการให้นำเข้างัวนะครับเพื่อบ่อยากให้สร้างความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรคนของเฮานะครับคนที่บ่ได้ผลประโยชน์นี่มันก็จะคนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่ามันเดือดร้อนทั่วประเทศนี่แหละคือผมเว้านะครับก็คือ การเป็นหยังนะครับคือเดือดร้อนจังไดนะครับก็คือการซื้องัวนะครับเพิ่นก็สิโทรหาในทุนนะครับนายทุนเอางัวจากพม่าไหลเข้ามานะครับเอาใส่พ่วงไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ มื้อนี้เอา2พ่วงมื้อนี้เอา2 2 3พ่วงเอาส่งออกเลยส่งออกเลยโดยที่บ่ได้ย่างซื้องัวคือปัจจุบันนะครับปัจจุบันนี้ในห้างมันก็เข้าตลาดนะครับเพื่อที่จะหาคัดเอางัวที่นายฮ้อยนี่ซื้อไปหรือว่าเกษตรกรเอาไปขายในสนามในบ่อนในตลาดนัดนี่แหละครับ แล้วก็เอาขึ้นรถขึ้นรถอย่างที่ผมไปสัมภาษณ์มื้อนี้ซื้อ3พ่วงมื้อนี้ซื้อ2พ่วงเจ้านี้ซื้อพ่วงนึงนะครับเจ้านี้อยากได้20ตัว จากนั้นคันมีการนำเข้านี่มันจะเปลี่ยนไปนะครับคือกลุ่มนายทุนเนี่ยสามารถร่วมงัวพม่าได้ แล้วก็โทรหาผู้ใดอยากได้ก็โทรหากลุ่มนายทุนนะครับโทรหากลุ่มนายทุนตัวนั้นก็คือสิเฮ็ดให้ เฮานี่เสียผลประโยชน์นะครับก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับว่า นี่คือจุดเสียจุดบอดนะครับนี่คือจุดเสียจุดบอดนะครับก็อยากให้พี่น้องซอยกันนะครับใส่พลังโซเชียลนะครับคัดค้านครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไล่นี่ก็เอาไว้สักนิดสักก่อนเนาะคันผู้ใดบ่มีหยังสอบถามนะครับผมก็ขออนุญาตจบไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
ง่วงนอนอะ ดีแล้ว
ยังไม่ปิดเลย กล้องผมไม่ยอมปิดครับ